กราบสบายดีแต่สบายดีด้วยพ่อแม่พี่น้องเบิร์สู่คนต่างประเทศฝั่งไทยหรือฝั่งเราต่างประเทศเนาะยินดีต้อนรับก่อนสู่ซ่องมายาขอชาแนลและพี่น้องอ่ามายากะมีคนแนะนำมายามาคือเก่าเนาะเหมือนกะว่ามียายคนหนึ่งเป็นตี๋เปี้ยเป็นลอยเนาะอยากให้มายามาเบิ่งให้แน่เนาะมาเพิ่นน่ะอยู่กับลูกสองคนถามมาเพื่อนท่านเพื่นใหญ่มาพี่น้องใหญ่อยู่ แต่เราเป็นเปียกเป็นรอยอยางบาไล่ไปสมัมภาษณ์บางคนเลยพี่น้องมาเป็นแบบไหนครับเคลนี้ก็ขยิบยุกกระพอเพี่พี่น้องเนาะว่าจังไรก็ได้แต่พอมาพี่น้องเนาะสบายดีไหมตุสบายดีาย,ดยากมาได้แล้วอยากเห้ใช้เรือนี่แหละยากมาได้เพราะถ้า,ายางเข่าห้องน,าน้าเองได้หิ้งยังม่ได้ก็ายากนะเป็นเป็นเรือเองได้ดเ,ดไปไดเป็นจักปีแล้วไหมตุ Oh, Năm cuối này. Sao, Tôi thầm yên tuổi, yên no? Tuổi, yên. Sì, đi. Mm. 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 ผมมีไอ้น้ออันลูกอันนี้จะทำเป็นลูกแคบป่ะลูกแค่ลูกผองเดียวนี่โอ้โรวยรวยชาตชาเพื่อนไปขายอะไรตอนฮะเอาไปขายเครื่องขายเครื่องขายเครื่องเกี่ยวกับหยางเนาะขายเครื่องคนดอกคนยังนี่แหละโอ้ยพี่คนดอกคนเนี่ยขายขายทุกสิ้นเนาะพี่น้อเอ้ยมือตัวเราอ่ะชาติชาติมือตัวหยางบ่ได้เด้ที่ยางบ่ได้เลยเลย chuông là đây Xa xa Chuông là ảm đây Người mà chuông à. à. là nặng mà cầu Bay yên vào đây Rồi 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 Tụi mấy tụi là mi có khua được nhau Nhắn Nhắn mi nó Xa cha cha, Cái này vua cái gì khay đỏ hay lục khơi mà vừng <laughs> Lục khơi cái vào đây Mất cao thì Xa xa, phải hà mò này Ấy bứt rồi bố mẹ nào หมอสเทนนี่มอเมือ่องไปมอ,มอกุงไปไหมบอดีขึ้นจ้าจ้ามัน,เป,นเป็นเปี้ยเป็นลอยพี่เนาะเป็นช่วงขาเนาะเปี้ยเป็นไรมันบุ้นตีนนี่จ้าจ้ามันเหนียดยังไงบุ้นอยู่เลยเลยเลยอย่ายัางก็ลองกินเบิ้งเวัดแล้วเนาะมีตู้แล้ว<ม>บอกกะปุกบเราพัดเราก็เคยกินมาเลยล้วบอกมันบอกหายพี่เนาะ คือคิดนี้บ่มือนก็บค่ายพ่อแม่พี่น้องเบิ้งเนะาะแตแล้วแต่พ่อแม่พี่น้องสมควรเห็นเนาะว่าชิ้นโซยข้ามารหรือผัวโซยก็บิดของพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือมีตู้แล้วก็เป็นเพียเป็นลอยเลยพี่น้องยังบ่ได้อยู่ผู้เดียวเนาะอยู่ผู้เดียวแต่ก็ซ้ำยู่กับมม <c oughs> ลูกกับเด็กผุนกันใส่คายเครื่องก็อยู่กับลูกในพี่น้องกลางคืนกลางเวินที่อยู่ผู้เดียวแต่เพื่อนซานเพิ่นกัน มาถึงมาน้อยดอกพี่น้องใหญ่ยอยู่เป็นชาแนลนะแต่เพื่อนก็มีคนเนี่ยนำมาให้พปวยยามาถ่ายเบิ่งเนะาะว่าลองมาถ่ายแล้วเบื้องนี้มึงเธอถ่าลงไปมียากินเจ้าเพ่อแม่พี่น้องมียากินเนาะมีมยาดีาดียาดีเจนีเจ้าแนะน้ำมาแบบว่าเออมึงเธอแล้วก็มีกำลังใจเราบอกว่าบ่าย่างไก่แล้วยางข้าหองน้ำกระเพาะเรา เขาของนา้าอาบน้นาเองได้รถมอเตอระไลาลูกก็ยากนะมันได้คลายเครื่องจ้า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 อันนี้โชเลเดตเองอไม่ได้ย่างนี้โรยโรยแม่มมใ่ใใเขาน้ามันก็ซื้อมาไว้กินกินเองได้จ้าจ้าจ้าในตู้อันประตูไปเทิงนะบอไปออกองเดินหาย แต่ไม่ตู้เป็นยังอันเปียอะไรเป็นคือกันตายจนนมาด้ไปเบิ่งจะลูกบอกว่าคงมันนอนอัมพลลูกบอกว่าอย่าอิ่อตายเลยตายอยูห้องว่าน้องเมืองตี้เลยว่ะเนี่ยไปบึงมาได้เนี่ยมาได้เลยกินข่าวกินน้ำเลี่ยงลูกลูกเต้าก็เรี่ยงกินอิ่มอยู่เนาะเออจะกินอยู่เอาะข่าวหน้าจ้า เพือเปตู้แล้วล่นแลยังไงก็ต้องการยาเนาะพี่น้องตอนนี้ทำไมพี่น้องมียาดีกะแนะนำเปตู้มาก็ได้เนาะหรือว่าบอ่บอซอ,อยเรื่องเงินเรื่องคำก็ซอยแนะนำเรื่องยาเนาะยาตัวไหมันดีเนาะแนะนำเปนตู้มา,า,ม,าม้าได้พอเมตู้เราเคยกินยามาเป็นกระปุกละพันสองพันไปทั่วอะไรหรอเมืองไทยกับไปมาเบิดแตอะมันบ่หายพี่น้องโลก มงว่าเป็นสมองักยาเค็มัน้สาปัญหาฝึ้ข้างหลังุกเข็มสัก้า่ใช่มัดกันพัวดนี่มืกันพัวดอยู่ซื่อชื่อใชงันชื่อจื่อหินมูมีจ้า่ใลยยเลยตัวยแขวะมือมี่หลงหลานแขวก็ร่อนมัดหรย เลกพูทนที่อันเป็นลูกจะมามาก็มุงชิบมุ้งกันไ้เก็บมาอ๋อโดยโดยโดยดยเลยเปใครงแรงจ้าจก็คือลูกเรากับวัไปกับอะไดเนะพี่เนาะก็ต้องไปหาเงินมหาว่วิ้นเน๊นเนนนนเวน้องของ่อีจ้าจ้าในตู้นี่พ่อมีเวียด้องเนาะพอีเวียออโดยโดยโดยต้องก็ลูกลูกพอี่เวียองอีก จ้าจ <IP> ้าจ้าจ้าถูกแล้วกันแต่ไม่ถูกแรกแรกเขาล่าฟดอาีรูปเรือเต่านะจ้าจ้าไม่อันนี้เกิอยู่กับที่แน่ๆแต่ในมือบ่อยู่นี่แหละมีคนมาเบิ่งมาดินน้ำอยู่ปะวันน้วใครก็อยู่เงินไปเงินมันเงินไก่เงินยังก็ไ่ได <Brothers> ้มาดินน้ำเนาะจ้าจ้าคืออัน คนในน้ำมายามากกะว่าไงก่เพิ่นบังดีเนาะพี่เนาะเพิ่นกับบางดีเออซอยปะซอยกับโบเป็นยังเนาะพ็่น้องจีเนาะซอยกับซอยโบซอยยังไงยาชอยปะซอยกับโบเป็นยาอันเด็กอยกับชอยเจ้าพ่อได้ชื่ออยู่ชื่อยินเจ้าตามเพิ่นบอกมาอยากซอยเป็นอยากซอยกับชอยโบอยากซอยแต่ก็แล้วเพิ่นแบบก็คือไม่ตู้แล้วก็ไม่ได้ถึงว่าอันทุกยากเกินไปเนาะพี่เนาะแต่ เราบ่มียากินเนาะคืออยากได้ยารักษาโตัวน้มอันเนี่ยทำา่าเรื่องเองินเรื่องคำกักับเลือดแต่พ่อแม่พี่น้องอีกคือเก่าทีให้บ่ให้ก็บเพิ่นยู่กับเพิ่นเนาะวันนี้ก็ยินอยาก,อ,ยากอัพคลิปถ่ายคลิปลงให้พ่อแม,ม่พี่น้องเบื้องทำมาพ่อแม่พี่น้องคิดเห็นใจผู้เฒ่าไปเคลื่อนโต้ก็ได้อยากซอยในตู้อย่างเนาะ ลตู่ดีเนาะกะติดตอ่อเข้ามาหาทางมายาเอาอไรคือเก่าพี่เนาะ,ะก็คืออันวเว่อยกันซสสู้เจ้าบมายาวกระสงสารก็คือเดือดเจ้าของไปแบบของน้ำยังไม่ไหลเลยพี่เนาะแต <c oughs> ่การอยู่กันกินถามแล้วเรากับเราได้กินอิ่มอยู่ลูกเราเลีลลลเ้ยงอยู่แต่กะบพ่อได้แต่กินข้าวกินน้ำเนาะๆๆๆๆๆมายาเอาก็ถามว่า เพคนซานเราใหญ่กับใหญ่อยู่เนาะที่ใหญ่กะแต่พอตู้เราพอท่านเสียพุ่นแหละคนเทศไปสั่งไม่ให้เราเราน่แบ่มีเอ้ยเนาะบ่มีเอยน้องลูกผู้เดียวแม่ก็บ่มีเล้ยน้องอีกจ้าจ้านี่จะเพื่อนใกล้เพื่อนเดีเองแหละเลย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  อันนี้ยายังใช้ในตู้เลยยาต่างชนนะพี่น้องอันยาที่เรากินจะกินเป็นยายังยาั่างชงหมดเลยนี่เกี่ยวกับอันนี่ะเนาะเกี่ยวกับปานเปียเป็นเอยนะเนาะเราก็กินกับใครอยู่บ้างมียาเปี่อะไรยาเลยนะมีแต่ยาต่างชนขมันขมันามันจ้าจ้าจ้าเป็นดดันอ๋อมนตู้เป็นความลันพ่อหมออ๋อเนี่ยเนาะมียาที่ปวดเนาะยาผู้เฒ่าพ่นเนาะ Cái kép vua Gan là chín đúng Dạ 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 mua cháy Lùi Dạ dạ tin là chín Dạ Thế tu tiền cháy lắm chứ Dạ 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 โอเคนะพี่น้องก็อ่าเมตู้ว์มานี่นะเฮาใช่เมตู้ละเราหาสิพันไปก่อนเด้ออันนี้เด้อโดยโมเมนเงินเฮาหรอเมตู้เงินผู้ใหญ่คนใดหลายคนน่ะที่อยู่น้ำเฮานี่แหละเพื่นเอาไว้ให้โมเยาวันซอยคนลำบากนี่แหละก็อาเมนจ้าเพื่อนก็ให้เบิ้งว่าสมควรนั่นะถ้าว่าเฮใกล้จ้าจ้าโดย บันนี้เฮาอยากให้มม่ตู้น่ะขอบคุณขอบคุณเพื่อนเ้ยนาะขอบคุณขอบุณเด้อไลาลยไลนเรียว่า่วยเหลือหน่อยกบบวาไลกบบวาดกเลยเลยเลยต่ยูทนะใยูานี่มีแฮงให้มันให้ยื่นให้ชุกมากเปแ่งจใหญ่เป็นขั้นแม่เด้อบุบวานีเมีแ้งภากเปเกงให้แม่เช้าหายาไม่กินเลยเลยเลย แม่อยากเช้าก็ยังได้เช้าเช้าเดี๋ยวไม่มีารลูกจ้าเช้าเ้าโอเคเถอะนะพี่น้องกะวันนี้เราอันขอโตกับรันเดอรมิตุเลยเดี๋ยวเมื่อหไงเมื่อไหงถ้าพ่อแม่พี่น้องเพิ่นคิดเห็นใจกะวันนี้สิครับมาใหม่เนะ<ม>าะสบายดีมิตุไปกัเนเด้อสบายดีปวดท้องสั่นเลยเลยเลยโอเคน้อพี่น้องเนาะก็คือยายเราบอกเนาะว่าอันเราบ่อยากเป็นภาระของลูกเนาะ อย่างหน่อยก็ได้ย่างไปเข้าห้องน้ําก็ยังดีแล้วบ่คนเล่าก็บอกว่าสิซอยบ่ซอยก็ขึ้นอยู่กับผู้ใหญ่พี่น้องทุกคนคือเก่าเนาะว่าสิซอยวาเราอูซอยก็เพราะว่าเพิ่นก็อยากให้บ่ยามาถ่ายลองเบิ่งเพิ่นว่าบางเทื่อมีแม่พี่น้องหลายๆคนอยากเ็นใจเนาะกเพิ่นานเราก็บ่ถึงว่า น้อยดอกพี่น้องกะคือคนทัวบ้านทั่วไปเนาะพออยู่พอกินแต่ก่อนแต่เราเสียใจอย่างเดียวเราเป็นเปียเป็นลอยเนาะลูกเราก็ไปขายของกลับมาสีทุ่มหาทุ่มเนาะกสีประมาณนี้เนาะพี่น้องมายาก็ขอบุญขอบคุณพ่อแม่ท่องทุกคนเนาะว่าสีเป็นเอฟซีเดีอว่าสีเป็นผู้ใหญ่หลายคนเนาะที่ว่าตอนนี้ก่ะมายาก็มีเงินพอได้ซอยเบื้องต้นสี่สิบห้าสิบทำอาเขตหลายสี่สิบตั้งในมายากก่ะใชให้เพิ่นสักแสนหนึ่งเนาะ กรตามงบของวายาเองแต่พี่น้อง coating, วายากัขอบคุณขอบคุณเพื่อนเนาะคอยเพ็่คนสุขภาพร่างกายแข็งแรงบ่เจ็บบ่จนดคอยร่ำรวยด้วยด้วยและคอให้รวยคนอีกเ้อะซะถูกวายากัขอบคุณขอบคุณเนาะคลิปนี่วายากับศิลาพ่อแม่พี่น้องไปกะค้ามมาสบายดีสับปะรดได้พี่น้อง